สกัดทองตอนละลายทองขนาดหนึ่งกรัม ด้วยน้ำยา เอ อาร์ หรือ Aqua Regia เรานำทองหนึ่งกรัมมาใส่ เอ อาร์ เพื่อจะละลายทองคำ อัตราส่วนในการผสม เอ อาร์ ก็คือกรดไนตริกหนึ่งส่วน กรดไฮโดรคลอริกสามส่วน สังเกตดูนะคะว่าตอนนี้ เอ อาร์ ทำปฏิกิริยากับทองคำหนึ่งกรัม ละลายหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ทองกลายเป็นของเหลว การคิด เอ อาร์ นี้เกิดขึ้นโดย George de Hevesy นักเคมี ได้รับรางวัลโนเบลกับแม็กแวนเลเวอร์และเจมส์แฟรงค์นาซีได้คิดสูตร เอ อาร์ เพื่อจัดการกับทองคำ ตอนนี้เราจะย้อนวิธีการคือจะทำของเหลวให้กลายกลับมาเป็นทองคำ โดยใส่ เอส เอ็ม บี ลงในของเหลวที่เราได้ละลายทองนั้นลงไปแล้ว เมื่อเราใส่ เอส เอ็ม บี หรือโซเดียมเมตาไบซัลไฟต์มันจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ปล่อยให้มันตกตะกอนและนำมากรองหรือดีแคนน้ำ คราวนี้ทองคำที่เป็นมัดโคนนี้ได้ติดอยู่กับกรวยกระดาษ เราก็นำมาเผา อย่าลืมใส่บอแรกนะคะ เราต้องใส่บอแรกด้วย อันนี้ใส่ใช้หัวเผาหัวเดียวไม่พอใช้สองหัวเลยนะคะ เสร็จแล้วล่ะค่ะ ก็ได้ทองคำกลับออกมา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ